เอ่อติดต่อยังไงครับเฮีย
ติดต่อศูนย์แปดเก้า เจ็ดแปดศูนย์หกหนึ่งสองหก
นะครับโทรมาสอบถามได้นะ
อ่าศูนย์แปดเก้าเจ็ดแปดศูนย์หกหนึ่งสองหกลำลูกกาคลองห้าติดถนนใหญ่เลยหาง่ายนี่
เฮียอยู่ที่นี่ทุกวันไหม ลำ หาง่ายหาง่ายมาก
หาง่ายครับติดกับหมู่บ้านเวลาบดินทร์เลย
เออแล้วถ้ามาไม่ถูกยังไงก็เหมือนบิ๊กซีอ่ะอยู่ใกล้บิ๊กซี
ใช่ บิ๊กซีข้างหน้านี่
เออบิ๊กซี
เลยบิ๊กซีมาสามร้อยเมตร
เออไม่ไกลไม่ไกลมาเดินทางสะดวกมากเลย
ฝั่งเดียวกับบิ๊กซี ฝั่งเดียวกับบิ๊กซี
<laughs> ฝั่งเดียวกับบิ๊กซีขอบคุณมากครับเฮียขอบคุณนะครับเนี่ยนะครับก็สนใจนะครับสินค้าจากอ่าที่ไหนนะมานะยุโรปส่วนส่วนมากอะ
ครับผม ส่วนมากจะเป็นงานวินเทจยุโรป
อังกฤษ
อังกฤษ งานอังกฤษเยอรมันอเมริกาก็มีเดนมาร์ก
เยอรมัน โอ
แค้นาดา
อืม
อ่า
คือเราคัดมาเน้นๆเลย
ใช่ครับ
ผู้ชมก็อยู่ตรง เอ่อเลยบิ๊กซีคลองห้า ปทุมธานีมานะครับเส้นนี้เป็น อ่าเส้นปทุมธานีนะครับ รังสิตปทุมธานี มาที่ อ่า ญี่ปุ่นมือสองลำโพงเครื่องเสียงนะครับ จริงๆแล้วตรงนี้เป็นโกดังญี่ปุ่นแหละแต่ว่าช่วงหลังรู้สึกเขาจะมีแต่เครื่องเสียงนะ ของญี่ปุ่นก็มีบ้างเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะผมไม่ได้มานานมากนะตรงนี้เมื่อก่อนผมมาไลฟ์ที่นี่บ่อยมากนะครับมาทำคลิปตรงนี้นะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับอยู่ริมถนนพอดีนะครับ เดี๋ยวผมเช็คอินไว้ให้แล้วกันนะครับผม สำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ฝั่งทาง อ่าปทุมธานีนะครับ ลำลูกกานะครับตรงนี้ นี่ด้านหน้าก็เหมือนจะเป็น โกดังญี่ปุ่นนะฝั่งโน้นนะครับ แต่วันนี้ผมก็จะมารีวิวเกี่ยวกับ พวกเครื่องเสียงนะเนี่ยมือสองญี่ปุ่น โกดังญี่ปุ่นนะครับอันนี้เบอร์โทรนะครับ ไม่ได้มานานมากนะครับ เดี๋ยว วันนี้ขอทักทายเฮียก่อน <laughs> เฮียสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอ่อ
คุณพจน์
พอดีผมไม่ได้เอาไม่ได้เอาไมค์ลอยมาเฮีย <laughs> คือไม่ได้มานานมากแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปได้ ไม่มานานนะ
เออเมื่อก่อนอยู่ฝั่งโน้นใช่ไหมครับ
ครับผมอยู่โกดังฝั่งโน้น
ตอนนี้ก็ย้าย อ๋อตอนเมื่อก่อนอยู่ฝั่งโน้นนะผมก็จำผิดจำถูก
เดี๋ยวฝั่งโน้นเป็นฝั่งโน้นจะเป็นโกดัง
อ๋อครับผม
ฝั่งนี้จะเป็นหน้าร้าน
อ๋อตรงโน้นตรงโน้นจะเป็นโกดังฝั่งโน้นเหรอ
เนี่ยเก็บของ อ่าเก็บเก็บของพวกอ่า เฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อครับเดี๋ยวเฮียถือนิดนึง
อ๋อฮะฮะ
คือ <coughs> คือร้านเราจริงๆแล้วร้านเราก็ เป็นโกดังญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ครับผมเป็นแรกๆเป็นโกดังญี่ปุ่นเลยผมสั่งของจากญี่ปุ่นมาเป็นโกดังอ่ะเป็นเป็นตู้คอนเทนเนอร์เลย
อ๋อเป็นแบบ สัมเพเฮระอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่กิปาถะ
เออเมื่อก่อนเคยมามามาไลฟ์เหมือนมีจักรยานมีไม้กอล์ฟอะไรพวกนี้
อ่า มีครับครับ
นะ อ่าตอนนี้ก็เหมือนมีเครื่องเสียงมาเยอะเลย
ก็เลย ครับทีนี้ก็เลยมาเน้นเสียงเครื่องเสียงพวกลำโพงยุโรป
เออมีคนมีคนพูดถึงเยอะนะว่าร้านเนี้ยร้านเนี้ยเขาอยากให้มารีวิวเรื่อยเลยแต่ผมไม่ค่อยมีเวลามา
อืม <laughs> มา
เนี่ยเห็นสวยๆข้างหน้านี้เยอะ
มาก็ไม่ทันละ เพราะของมันไปหมด บางทีพอลงปุ๊บนี่ก็ลูกค้าส่วนมากจะจองอ่ะ
เออ
จองจอง
จองจองเลยใช่ไหมเพราะว่ารู้รู้สึกว่าเราจะมีชื่อเสียงด้านแบบเครื่องเสียงที่เรามันหายากนะ
ใช่ งานยุโรปจะผมจะเน้นงานวินเทจงานยุโรปอะไรเงี้ยฮะ
ใช่ ส่วนส่วนมากเป็นของยุโรปเหรอครับ
เป็นของยุโรป
อืมอย่างข้างหน้าตัวไหนบ้างจะแนะนำให้ลูกค้าดูหน่อย
จะ เป็นงานเป็นงานเป็นงาน อ่า
เนี่ยเนี่ยโอ้สวยมากเลย
eBay อันนี้งานนำเข้ามานะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมขอถ่ายภาพนิดนึงนะครับ แบบ
อันนี้รุ่นรุ่นนี้จะเป็นรุ่นอ่า ซี เอ็ม วัน Special
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
รุ่นนี้จะเป็นรุ่นรุ่นที่หายากนะ อันนี้ตัวนี้จะเป็น Kevlar
อืม
ตัวนี้จะเป็น Kevlar ครับ
ครับผม
อันนี้เป็นยางอันนี้ช่วยทนทาน
โอ้แบบ
ใช้ได้นาน
สวยแบบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ครับ เป็นงานเกรด A ครับ
อืม
เป็นเป็น special คือจะมีไม่เยอะ
คือมีคำว่า special หมายถึงว่าทำมาไม่ไม่ไม่เยอะ
มีน้อย <laughs> ใช่มีพิเศษอะไรเงี้ย
โอ้โห
เป็นงานพิเศษ
อันนี้ลูกค้าลูกค้าดูนะพอจะเซิร์ฟเซิร์ฟราคาได้ไหมครับหมายถึงหรือ
ราคาก็
หรือว่า
หลังไมค์ดีกว่า
เออหลังไมค์ดีกว่านะ
เพราะว่าผมบอกไปแล้วผมไม่เคยได้ราคาหรอก
เออ
ผมจะลดให้ลูกค้าหมดเลย เพราะว่าเดี๋ยวคนนั้นก็จะต่อว่าผมว่าคนนี้ทำไมได้แค่นี้อะไรเงี้ย
เออ เออเอออย่างนี้อย่างนี้บอกลูกค้าไปดีกว่าเนาะ
หลังไมค์ดีกว่า ใครเป็นเนื้อคู่ก็เอาไป
ใครเป็นเนื้อ
ครับ เพราะว่า
ใครใคร
เพราะว่าบอกราคาไปมันเหมือนเอ่อมันมันกว้างไปอ่ะ
มันกว้างไปนะ
แล้วทีนี้ไปซื้อที่อื่นมาถูก แต่ทีนี้เขาซ่อมมาเขาก็ขายถูกได้
เดี๋ยวมีข้อเปรียบเทียบใช่ป่ะอ๋อครับผม
ใช่ ผมก็เลยอ้าวดีกว่าหลังไมค์ดีกว่า
หลังไมค์ดีกว่านะ
คือคือชอบจริงๆแล้วมามาต่อรอง
เนี่ยเนี่ยสวยเอออันดับอ่ะตัวแรกก็คือตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าแบรนด์อะไรนะ
อืม บี แอนด์ ดับเบิลยู
บี แอนด์ บี นะ
บี แอนด์ ดับเบิลยู Special
Special นะครับ
Special
แล้วข้างล่างอะเหี่ยวหูเนี่ย
อันนี้
อันนี้สวยมาก
อันนี้อันอันนี้จะเป็นอ่าหกแปดสี่รุ่นหกแปดสี่เป็น tower
Tower นะครับนี่
ครับ ครับครับเป็น tower
อันนี้คือแบบงานเหมือนคัดมาเลยนะ
งานคัดเกรดมาเลยครับ งานนำเข้ามาอันนี้งานจาก eBay นะจะมีคนทำ eBay ให้ผม
ครับผม
ส่งมาให้ผม
ครับผมโอ้โหนี่นี่นี่อันนี้จากจากอะไรเนี่ย
อันนี้จากอังกฤษนะครับอันนี้ Make in England อันนี้มี
อังกฤษนะครับ
England หมดเลย England หมด
England อันนี้ Make in England ทั้งคู่เลยนะครับ
อ่า England นะครับ
England ทั้งคู่เลย
ครับ เป็น tower เสียงดีพวกนี้เสียงดีเพราะเป็นเป็นเป็นงาน
Tower เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยฟังเสียงผมอยากจะฟังเสียงแต่ว่า
อ่าเดี๋ยวค่อยฟังเสียง
แต่ว่าผมไม่รู้จะแผ่นมีเสียงอะไรที่มันเปิดได้มั้ง
<laughs> แล้วก็มีมีหลายคู่อยู่จะมีพวกอ่าอันนี้อันนี้งานงานดี
นี่อันนี้
ดี ไอ วาย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อน
Modify งานงานงาน handmade อันนี้เอ่อฝรั่งเขาทำ
อ๋อนี่งาน
ฝรั่งเอ่อฝรั่งเขาทำเลียนแบบอ่าวินสัน
handmade อ่ะ
แต่สวยสวยแล้วเสียงก็ดีนะ
อ๋อ
ใช้ได้เลย อันนี้เป็นไม้สัก
นี่นะ อันนี้ไม้แบบ
เป็นไม้สัก
ไม้จริงๆเลยนะเนี่ยนะ
ไม้จริงๆไงเป็นไม้สัก
ไม้ตึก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 เลยนะ
อ่าอันนี้ฝรั่งฝีมือฝรั่ง
เออสวยสวยสวย
เป็นงาน ดี ไอ วาย Modify
เนี่ยอยากจะดูงานที่มันมันแบบหายากๆอะต้องมาที่นี่อะนะ
เป็น อ่า เป็นงานแปลกๆนะฮะ
<laughs> เดี๋ยวดูข้างหน้า
อันนี้อันนี้ก็บี แอนด์ ดับเบิลยู
โอ้โหนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู
อ่า อันนี้เป็นหก หกแปดหนึ่ง เอส ทู หกแปดหนึ่ง เอส ทู ตัวนี้อ่าอันนี้มันไปโดนอันนั้นเฉยๆแต่ว่ามันไม่มีผลต่อเสียงนะ
อืม
เสียงก็ปกตินั่นแหละแต่ว่ามันบุบเข้าไปเฉยๆ
ครับผม ครับผม
อันนี้เป็นเป็น Kevlar
เคปล่านะครับนี่สวยเลย
ครับ
ท่านผู้ชมดู
อ่าอ่า บี แอนด์ ดับเบิลยูเหมือนกัน
นะครับความสวยนะครับ
อันนี้จะเป็น เจ บี แอล รุ่น เจ สอง หนึ่ง หก เอ เป็นวินเทจตัวนี้เป็นงานไม้ขอบไม้
ครับ
ครับอันนี้ดอกหกนิ้ว เสียงดีนะตอบโจทย์มากคนที่เอาไปฟังเกี่ยวกับเพลงคลาสสิกคลาสสิกนะ
อืม
อันนี้เป็น Modern Shot Modern Shot Modern Shot ดอกแปดนิ้ว Modern Shot อันนี้งานอังกฤษเหมือนกัน อันนี้ไง
อันนี้ก็คือฟังในห้องในอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเนี่ย
ฟังในห้องครับพวกนี้ฟังในห้อง อันนี้ก็ฟังในห้อง อันนี้ก็รุ่นเนาะ
นี่ อันนี้คือตัวปรับของเขาใช่ไหมหรือว่าไง
อ่าอันนี้ไม่ไม่ใช่ตัวปรับ
อ๋ออันนี้เป็น
เป็น tweeter
tweeter ผมดูดูผิดผมนึกว่าเป็นตัวบิด
เป็น tweeter เป็นเป็นโครเมียม
ครับผม
อ่าอันนี้ Modern Shot ก็งาน อังกฤษเหมือนกัน
Modern Shot นะครับ
แล้วก็ก็จะมีงาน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 พวกนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ วี อาร์
นี่ของยามาฮ่านะครับ
บางคนก็ชอบอฟังแบบดูหนังฟังเพลงก็พวกนี้ได้นะ
อันนี้ตอบโจทย์ได้เลยใช่ไหมเฮีย
ตอบโจทย์ได้เลยไฟสองร้อยยี่สิบบ้านเราได้เลย
มี อ๋อไฟบ้านเราเลยยามาฮ่านะครับ
อ่า ครับ
แล้วก็มีของอันนี้ของอะไรของออนเกียวปะ
อันนี้ของ Onkyo ตัวนี้ของยามาฮ่าตัวนี้จะเป็น Denon
เดนนอนนะครับผมนี่
อ่า พวกนี้ราคาไม่แพงหรอกแต่ว่าไปซื้อที่ห้างก็แพง
ครับผม
จะไฟสองร้อยยี่สิบหมด
อันนี้คือไฟไฟบ้านเราเลยนะ
ไฟบ้านเราเลย แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้สวย
เออ
ตัวนี้ไพโอเนีย
ไพโอเนียนะครับ
รุ่นนี้สวย อ่า
อันนี้เป็นประเภทดูหนังฟังเพลงใช่ไหมเฮีย
ดูหนังฟังเพลง เน้นฟังเพลงเสียงดีนะพวกนี้เอาฟังเพลงก็เพราะนะพวกนี้ฟังเพลงก็เพราะ
อันนี้ยามาฮ่านะครับ ยามาฮ่า
ครับพวกนี้ก็จะหลงหลงมามั่งกับพวกมิกเซอร์เล็ก
อ๋อมีมีเรียกว่ามีแทบทุกอย่างเลยนะ
ๆใช่ มีมิกเซอร์ มีอะไรเปิดบลูทูธได้ ตัวนี้ไม่แพง พวกนี้ไม่แพง เปิดบลูทูธได้ต่อต่อแฟลชไดรฟ์ได้บลูทูธได้
ครับผม
ร้องเพลงได้
นี่อันนี้ก็เป็นของยามาฮ่านะครับและของไพโอเนียนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวช็อตรูปไปหน่อยเดี๋ยวไปลงที่เพจเลยเนี่ย
อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น
เจ บี แอล นะ
คาราโอเกะดูหนังฟังเพลง เข้าห้องประชุมได้นะใช้ในห้องประชุมก็ได้
โอ้อันนี้อันนี้เหมือนเหมือนตัวใหม่เลยนะ
ตัวใหม่เลยครับ
โอ้
ก็เห็นผมเห็นเขาขายอยู่น่าจะสามหมื่นสี่หมื่นนะ
โหถ้าถ้าซื้อใหม่ๆเลยใช่ไหม
อ่า นี่ก็ใหม่นะนี่แกะกล่องเลยนี่กล่องมันยังอยู่
โอ้แกะกล่องอ๋อนี่กล่องเลย <laughs> นึกว่ามา
ครับ
turn อ๋อนี่คือกล่องของเขานะครับ
ไม่ตัวนี้ตัวนี้ท่านนายพลจากนครศรีธรรมราช
ครับ
ให้ผมส่งไปให้
อืม
ก็ก็เลยจะเอามา test มาเลยของใหม่
ก็มาลองมามา test มาลองได้นะครับตรงนี้
ครับ แล้วก็มีจะมีซับวูฟเฟอร์หลายตัวอยู่ซับวูฟเฟอร์ก็มี
ซับวูเฟอร์เยอะเลยนะครับ
ครับซับวูฟเฟอร์เยอะสิบกว่าตัวมึงนู่นก็เป็น
อยู่ข้างล่างนี้ด้วยเหรอ
นี่สิบสอง
เดี๋ยวเราดู
นี่ดอกสิบสอง
ของ Pioneer นะครับ
Pioneer ดอกสิบสอง
ของ เจ บี แอลนะครับ
เจบีแอล ครับ เจ บี แอล ดอกสิบ
เนี่ยถ้าอยากได้ลำโพงซับวูฟเฟอร์นะครับ ก็
อ่า
มาที่นี่ได้นะ
มาได้เลยเนี่ย พวกนี้รับประกัน
คือมาที่นี่ต้องต้องต้องรีบมาเลยนะเนี่ย
ของดี อ่านี่ก็นี่มี Klipsch นี่ยี่ห้อ Klipsch Klipsch ของซับซับ Klipsch พวกนี้เป็นแบรนด์ของอังกฤษ
อืม
แบรนด์อังกฤษนะซับ Klipsch
ครับ
แล้วก็ Infinity ของ ยู เอส เอ
Infinity นะครับ
อ่าโอ้ย <laughs> Infinity ของ ยู เอส เอ
ครับผมนี่
แล้วก็นี่
โอ้นี่ <laughs>
เจ บี แอล ของ ยู เอส เอ อันนี้สิบสองนิ้วของพกพกของ ยู เอส เอ เหมือนกัน
นี่นะครับ
หก สิบสองนิ้ว
สิบสองนิ้วนะครับผู้สวยเลยเนี่ย
อ่ะเอาเอาไปเสริมเสริมเวลาฟังเพลงมันจะเพราะขึ้น
อันนี้คือเอาไปเสริมเอ่อเสียงเบสเสียงอะไรพวกนี้ใช่ไหม
อ่าใช่เสียงเบสเพิ่มเสียงเบสเข้าไป
อ๋อ
ตัวนี้ก็จะเป็นเคป
อันนี้เป็นชุดของเขาไหมหรือว่ายังไง
เป็นชุดเป็นชุดห้าตัวเลยครับมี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 ห้าตัวตัวนี้
อ๋อ นี่มีเคปตัวนี้นะครับ นี่
ใช่
นี่มีเคปนี่
โอ้ตัวนี้ตัวนี้นำเสนอตัวนี้บอสตันสิบนิ้วเนี่ยเสียงดีดี
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูบอสตันนะครับ
บอสตันเสียงดีมากเลยรุ่นนี้ เนี่ยเนี่ยสิบนิ้วเนี่ยดอก
เนี่ยท่านผู้ชมมาลองฟังเสียงได้นะครับ คือจริงๆแล้วผมอยากลองนะ แต่ว่า
เนี่ยดอกสิบนิ้ว
ผมไม่มีแผ่นที่จะเปิดเลยครับ บางทีมันเปิดเพลงแล้วมันเปิดลิขสิทธิ์มันเปิดไม่ได้
ใช่ใช่นี่ก็สิบ ดอกสิบนิ้วนี่เสียงดีมากเลยผมลองแล้ว ลูกค้ายังติดใจเลย เปิดให้ลูกค้าฟัง
นี่ ถ้ามาถ้ามาถึงนี้คือเฮียเปิดลองให้ฟังเลยใช่ไหม
อ่าอยากฟังตัวไหนผมเปิดให้เปิดให้ฟังเลยไม่ซื้อไม่เป็นไร
ไม่ซื้อไม่เป็นไรลองฟังได้นะนี่โอ้โห
บางคนฟังสิบ สี่ห้าคู่นะ
โอ้โหเหรอ
ผมเปิดให้ฟังเลยไม่เป็นไรผมก็อยากฟังเหมือนกันไง
เออ
ฟังฟังได้ครับ
เนี่ยโอ้สวยเฮีย เห็นแล้วชอบเลยเนี่ย
<laughs> พวกนี้ตอบโจทย์ดีใส่ใส่เบสเข้าไปบึ้มบึ้ม
สำหรับคนฟังในห้องแอร์เย็นๆนะ
ใช่ครับ
แบบเสียงนุ่มๆเลย
พวกวัยเกษียณเนี่ยน่าต้องต้องฟังเพลง พวกวัยเกษียณเนี่ย
เออเห็นเห็นเห็นก็ชอบฟังกันจังเลย
พวกวัยเกษียณนะส่วนมากลูกค้าผมจะวัยเกษียณ
ใช่ คือกลุ่มกลุ่มนี้เขาจะเหมือน หาเลือกซื้อเลยอะ
ใช่ครับเพราะว่า
ตะเวนตะเวนหา
บั้นปลายชีวิตแล้วต้องฟังเพลง มัวแต่ไปเครียดกับเรื่องอื่นนะ
<laughs> ไม่ได้เน้นไม่ได้เน้นความตึงตังตึงตังใช่ไหม
อายุสั้น ใช่ไม่เน้นเน้นแบบคลาสสิกฟังกิ้งก้องกิ้งก้องเสียงอะไรนะเสียง
อ๋อ
ใสๆพวกเนี้ยมันตอบโจทย์นี่เนี่ยพวกเนี้ย
เออเนี่ยเนี่ยมันมันใช่เลยอ่ะเนี่ย
ฟังแล้วอายุยืนเลยนะ
เนี่ยมันสวยมันสวยเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่าย
อ่าพวกนี้ฟังแล้วอายุยืนครับ
ฟังแล้วอายุยืนขึ้นเลย
อายุยืนครับอยู่กับลูกกับหลานได้อีกหลายปีเพราะว่ามันมันมันเป็นยาอายุวัฒนะไง
แต่แต่อันนี้ โอ้โห
มันฟังแล้วมันมีมิติเสียง
อ๋อ
มันมีมิติเสียงแล้วฟังแล้วฟัง
อืม
บางทีอันไหนที่เราไม่ได้ยินมันก็ได้ยินไง
โอ้โห
เสียงสวรรค์
เสีย เสีย มันเป็นยาชนิดหนึ่งเลยใช่ไหม
เป็นยาอายุวัฒนะครับ ยาอายุวัฒนะ
เนี่ยอย่างเมื่อกี้มีมีกี่ตัวนะที่ชุดเนี้ย
อันนี้มีห้าตัว อันนี้
มีห้าตัว
อันนี้เป็น center
มีหนึ่ง center นะครับ
อ่า
นี่ center โอ้สวยสวยมากเลย center
center อันนี้ก็ช่วยเสียงดีครับ พวกนี้งานอังกฤษนะ เคปนี่อังกฤษนะ
นี่โอ้โหดู
เคปนี่งานอังกฤษ
tower สวยเลย
ครับ
อันนี้ก็คือหนึ่งสองสามแล้วก็
นะนี่
สี่สี่ห้านะครับ
เนี่ยสี่ห้าอ่า แล้วก็
อ่าชุด
มี sub
มี sub ด้วยโอ้
เพิ่มเข้าไป แต่ sub นี่ต้องซื้อต่างหาก แต่ถ้าจะซื้อยกชุดก็ได้
อืม
ซื้อไม่แพง
อย่างสมมุติว่าเขามาจัดชุดจัดอะไรนี้ก็
จัดชุดแล้วก็ให้ฟังก่อน
อ๋อ
ฟังก่อนแล้วก็เราก็จะเติมแต่ง sub เข้าไปด้วย
ครับ
มันจะเหมือนโรงหนังเลยแหละ
เออมาเดี๋ยวอยากให้ชมไปเรื่อยๆอ่ะมันมีหลายตัวไง
อ่า แล้วก็มีนี่มีชุดนี้ ชุดนี้ก็ห้าตัวนะนี่
เห็นแบบ เห็นแบบสวยๆเนี่ย
ชุดนี้ก็ห้าตัวนะเจ
เนี่ยเจบี แอล เจ บีแอล
บีแอล
นะท่านผู้ชม
อ่า อันนี้ก็ห้าตัวนะ
เดี๋ยวให้เปิดดูตรงนี้เปิดได้ไหม
เปิดได้เยอะ
เนี่ยโอ้สวย งานก็แบบงานเขาเนียบทั้งทุกตัวเลยนะ
อืม งานคัดเกรดครับงานเหมือนใหม่เลย
งาน เนี่ย
อันนี้ก็ห้าตัว
เจ บี แอล นะครับ Power สอง
แล้วก็ center
Center หนึ่ง
แล้วก็ surround surround นี่มีตัวห้อยด้วย
อ๋อนี่ surround เตรียม surround เจ บี แอล นะครับ
surround ตัวนี้มีตัวห้อยด้วยนะอยู่ด้านหลัง
อ๋อมีห้อยด้านหลังด้วยนะครับ
อ่ามีตัวห้อยด้วยนะฮะ
นี่นะครับโอ้
เป็นเซตห้าตัว
โหครบเลยนะเนี่ย
เซตห้าตัวอ่า ครบเลย
ครบเลยถ้าได้ชุดนี้โอ้โหแจ่มเลย
แล้วมีตัวนี้ด้วยไอ้ตัวนี้เป็นเซตอ่าเป็นอันนี้เป็น bookshelf อันนี้แยกขายได้
อันนี้ book bookshelf
แยกขายได้
ครับ
นี่แยกขายได้ นี่ อันนี้เป็นเซต เป็นอ่า เป็น bookshelf
bookshelf ของ
เสียงดีตัวนี้เสียงดีมาก
เจ บี แอล นะครับผม
อ่าตัวใหญ่ สูงประมาณสี่สิบห้าเซนนะ
ตัวนี้นะครับ
ประมาณน่าจะสี่สิบ สี่สิบสาม สูงประมาณสี่สิบสามเซน
อยากให้มาดูมากเลยนะท่านผู้ชม
ครับเสียง ครับ เป็นงานคัดเกรดครับงานดี
เดี๋ยวยังเดินเข้าข้างในนิดนึงตัวไหนบ้าง
อ่า แล้วก็จะมีเซตนี้ เจ บีแอล
นี่ อันนี้ข้างบนด้วยใช่ไหม
ใช่ อันนี้ก็ห้าตัวนะ
อืม
อันนี้ก็เซตห้าตัวครับ มันมี center มี surround
คือส่วนมากมันจะมามาเป็นเซตอย่างนี้เลยใช่ไหมเนี่ย
อ่ามาเป็นเซตเลยฮะ
เนี่ยนี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนิดนึง
ตัวนี้เสียงดีมากเดี๋ยวเดี๋ยวบอกรุ่นนะรุ่นรุ่นอ่า อี เอส อี เอส หกศูนย์มั้ง
ดอกตัวนี้กิ๊บเลยเนี่ย
อ่าอี
ดอกลำโพงกิ๊บ
เอสหกศูนย์เลย ใช่ อีเอส หก
แล้วก็มี tower ข้างบนนะครับ
อ่า ใช่ อี เอส หกศูนย์
ตัวนี้ อี เอส หกศูนย์ นะครับ
ใช่ อี เอส เดี๋ยวผมดูข้างหลัง
ครับ
บางทีมันเยอะจำไม่แม่น
<laughs> ทีมันก็เยอะเกินนะเฮียเดี๋ยวผมถือให้ก่อน นี่นะครับ สวยมากเลยท่านผู้ชม
โอ้อี เอส แปดศูนย์ ครับ รุ่นใหญ่
E เอส แปดศูนย์ รุ่นใหญ่อะ
โอ้ อี เอส แปดศูนย์ แปดศูนย์
โอ้
รุ่นนี้ อี เอส แปดศูนย์ รุ่นใหญ่
กี่กี่กี่ใบเนี่ยทั้งหมด
ห้าใบครับอันนี้มี
ห้าใบเหมือนกัน
center
center หนึ่ง
อ่า มี center แล้วก็พี่ center
ตอนนี้ center นะ โอ้ สวยเลย
Center จะเป็น อี เอสสองห้าซี
ขออภัยนะครับอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะเพราะว่าแสงเข้ามา
อ่า นี่ก็มี surround ตรงนี้ด้วย surround ของมันอยู่ตรงนี้ surround ของมันอยู่ตรงนี้
อ๋อ surround อยู่นี่
อ่า นี่ surround ของมัน
เห็น surround คู่หนึ่งนะครับ อยู่ตรงนี้นะ
อ่า surround ก็จะเป็น อี เอส สองศูนย์
ครับผม อ๋อ